สวัสดีครับทุกท่านยินดีสนใจในเรื่องเดียวกันนะครับ บอก ภาพที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับว่า มันเป็น บ่อน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็มี ตัวเต็มวัยหลุดออกมา เล่าจาก ประสบการณ์เชิงประจักษ์ทางหูทางตาทางจมูก ทางกายทางใจนะครับ ให้ฟัง ตัวนี้ต้องมีนะครับ เพราะว่าในบ่อบินเนี่ย เวลา เราล้างทำความสะอาดเนี่ย มันต้องมีบ่อพักแบบนี้ ทีนี้ ตัวนี้มันจะ เป็นที่อยู่ของ ซากหนอนเศษหนอนตัวหนอน เรียกว่าพวกหนูพวกนกพวกอะไรมันจะมาโจมตีมุ้งเนี่ย โจมตีมุ้งเนี่ย มันก็จะ น้อยโจมตีน้อย คือมันจะมากินตรงนี้แทนมากินตรงนี้แทนกินในบ่อเนี่ยแทน ถ้าเกิดเราไม่ <coughs> มีตรงนี้เนี่ย มันไม่มีที่กินนะอันนี้นี่เป็นที่ต้อนรับแขก ถ้ามันไม่มีที่หาที่กิน มันก็จะไปกินนู่นครับ ไปกัดมุ้ง เข้าไปในมุ้ง แต่ตัวนี้มันเวลามันหลุดออกมาเนี่ย ในธรรมชาติก็จะมีด้วยนะครับ ทำดินทำอะไรเนี่ย <coughs> แล้วก็มี เป็นนิเวศไปด้วยในตัว นี่พอหลุดออกมาน้ำล้างมาเยอะก็จะหลุดออกไปอย่างงู้น ไปอยู่ตรงซาก เป็นเศษซากมัน ในบางตัวก็จะหลุดออกบิน เป็นตามธรรมชาติ แล้วก็มีอยู่ใน ระบบนิเวศต่อไปนะครับมีบางคน <coughs> ถามว่าเอ๊ะพวกนี้เลี้ยงแล้วหลุดไปในระบบนิเวศ จะมีปัญหากับระบบนิเวศไหม จริงๆตัวนี้มันมีอยู่ในระบบนิเวศอยู่แล้วมันมีก่อน วงเล็บ ต้องระบบนิเวศที่สมบูรณ์ ถ้ามันไม่สมบูรณ์ มันก็ไม่มี เพราะไอ้ตัวนี้มันไม่รบกวน มนุษย์อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์มันก็ มีอันนี้เราก็ ไปจับมันมาขังนะมาขยายพันธุ์ แล้วก็มา แพร่พันธุ์ สร้างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อให้มัน มีปริมาณเยอะขึ้น นี่เรากันหนูนะสีดำนะครับกันหนู นี่มัน ส่วนอันนี้ไม่ใช่สีดำนะครับมันเป็นมุ้งสีขาว แต่สีดำนี่คือเชื้อรานะ เพราะว่ามันนานแล้วมันดำ ถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนอันนี้มันโดนทั้งฝนทั้งน้ำทั้งอะไรนี่ ตะไคร่อะไรขึ้นมาอีกหน่อยคงจะตันอะ ตันเราก็ต้องเปลี่ยน มุ้งใหม่ เปลี่ยนมุ้งให้มันใหม่เปลี่ยนห้องให้มันใหม่เปลี่ยนบ้านให้มันใหม่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ แสงผ่านไม่ดี หรือไม่งั้นก็จับแล้วก็ ตาย ไม่ค่อยบิน ไม่แข็งแรง ถึงเวลาต้องเปลี่ยนมุ้ง มุ้งมันดำ บ่อเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยจำเป็นเพราะว่าซากแมลง กับซากของการย่อยสลายทั้งหมดมันต้องมารวมกันที่นี่เนี่ยเห็นไหมเปลือก แมลง แล้วก็ขุยมะพร้าวใยมะพร้าว มันต้องมารวมกันที่บ่อไส้เดือนไส้เดือนย่อยอีกทีหนึ่ง ก็กลายเป็น เวอร์มิคคอมโพส เป็นแบบนั้น ซึ่งมันมีความจำเป็นที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันอะ หนอนมันกินไวกินก่อน พอกินก่อนย่อยก่อน จากใหญ่ลงมาเป็นเล็ก ชิ้น ประมาณนี้ก็ต้องมาให้ไส้เดือนแหละ ไส้เดือนมันก็จะย่อยของมัน ถึงเวลาพวกก็เอาตัวเนี้ยไปใช้งานไปทำ worm tea ไปทำ เป็นส่วนผสม ของวัสดุปลูก ไม่ว่าจะเอาไปใส่ perlite vermiculite peat moss หรือ ใบก้ามปูหรือขี้วัวอะไรอีกทีนึงก็แล้วแต่ทีนี้เราไม่ได้ใช้ขี้วัวนะเพราะว่า เราก็จะใช้ เนี่ยเศษซากของเศษอาหารที่หนอนมันย่อยไม่หมด ก็มากองให้ไส้เดือนมันกินอีกทีหนึ่ง พอไส้เดือนมันกินปุ๊บ ขนาดมันเล็กลงเราก็ขูด ขี้ไส้เดือนบริเวณหน้าเนี่ยไปใช้งานแล้วกองมันก็จะเล็กลงพอเล็กลงไส้เดือนก็ยังอยู่เราก็ไปเอาเศษซากหนอน ไม่ว่าจะเป็นตัวเต็มวัยหรือเป็นดักแด้ มาใส่อยู่ เรื่อยๆมากองอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ตัว เวอร์มิคคอมโพสตัวนี้มันก็จะ มีจุลินทรีย์ แล้วก็มี <coughs> เศษอาหารหรือสารอาหาร ที่ย่อยจากเศษอาหาร ที่ต้นทางที่เราย่อยทุกชนิดอยู่ในนี้ แล้วก็ยังมี ดักแด้ ก็จะถูกย่อยรวมไปในนี้ ก็มี สารอาหารตามนั้น ก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดี มันก็จะสิ่งที่เราเอาไปใช้ก็คือขี้ไส้เดือน ที่เราพูดว่าขี้ไส้เดือนมาจากไหนมันก็มาจากนี่ ซากหนอน ตัวดักแด้ แล้วก็ ขี้หนอนแล้วก็มี อินทรีย์วัตถุ มีอะไรหลายๆอย่างรวมกัน มันก็เป็น กระบวนการที่เราเซตขึ้นมา เป็นกระบวนการที่เราทำเพื่อให้มัน สอดคล้อง แล้วก็เอื้อ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง นี่ก็เป็นขี้ไส้เดือนหมดแล้วครับ ไส้เดือนก็จะวนเวียนอยู่ในนี้ถึงเวลาแล้วก็ ขูดเอาขี้มันไปตัวมันอยู่ เสร็จแล้วก็ เอา ซากหนอนมาให้มัน ทำอยู่อย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็คือสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วก็คือต้องมาลงบ่อไส้เดือน มันจะ ละเอียดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ดักแด้นะเป็นเปลือกมัน เป็นตัวเต็มวัยเป็นอะไรมาแล้วก็ย่อยยุ่ยมาไส้เดือนก็ขึ้นมากิน เปลือกดักแด้ กลายเป็นขี้ไส้เดือน ตรงนู้นเราใส่ขี้วัวนิดนึงตรงนู้น มีขี้วัวแล้ว ก็เอาขี้วัวมาใส่ แต่เราไม่ได้ใช้ขี้วัวเลี้ยงเยอะ เราใช้ตัวนี้เยอะ ตัวนี้มันแห้งไง ใส่ขี้วัวนิดนึง ก็จะไวไส้เดือนก็จะกินไว โอเคนะครับสวัสดีครับ